เอาละครับช่วงนี้สายของคุณสนธิยานพร้อมแล้วนะครับเราไปพูดคุยกับคุณสนธิยานนะครับสวัสดีครับคุณสนธิยานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
ครับ
ค่ะ
เช้าก็ยังต้องเตือนกันด้วยน้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
อืม
สำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อยากจะย้ำให้ ได้รับทราบว่าสถานการณ์ในกรุงเทพเนี่ยยังไม่ปกตินะครับ
ค่ะ
มันปกติช่วงกรุงเทพชั้นใน
ครับ
ส่วนกรุงเทพด้านนอกปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีนครปฐม ยังเจิ่งนองไปด้วยน้ำ
อืม
ตั้งแต่ระดับ50 70ไปจนถึงเม็ด เศษแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ชัดเจนต่อเนื่องขึ้นตลอดเวลานั่นก็คือการชุมนุมประท้วง ของพี่น้องประชาชนต่อรัฐบาลหรือไม่ก็เกิดความขัดแย้ง ระหว่างพี่น้องประชาชนกันเองในพื้นที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ
ครับ
ไม่รู้จะสะท้อนว่าไงล่ะครับก็สะท้อนว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงก็มาจาก การไร้ประสิทธิภาพหรือการไม่เอาใจใส่ของรัฐบาลซึ่งอาจจะคิดว่าสถานการณ์ในขณะนี้ เป็นเรื่องที่ เข้าที่เข้าทางและไม่มีแรงกดดันแรงกดดันเหลือน้อยแล้วความจริงไม่ใช่นะครับ สภาพการข้างนอกก็ยังถือว่าหนักหนาสาหัสกันอยู่ จะต้องจมน้ำไปอีกตั้งแต่ครึ่งเดือนเดือนไหมหรือ จะไปถึง2 เดือนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหากไม่อยากจะให้น้ำ ท่วมขังนาน ก็ต้องสูบออกมาก็ต้องมากระทบ ชุมชนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันก็กลายเป็น พี่น้องประชาชนคนไทยในเริ่มแตกแยกกันเองเพราะ
ครับ
ไม่มีคนกลางหรือคนที่มีหน้าที่เนี่ยไม่ได้เข้าไปจัดการนะครับ สำหรับสถานการณ์การเมืองในวันนี้เนี่ยนะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับก็ขอเลื่อนในการที่จะไปปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ก็ให้เหตุผลว่าได้รับเรื่องกระชั้นเกินไป
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ได้ รับรู้ผ่านทางสื่อนะครับหนังสือเนี่ยเพิ่งมาถึงเพราะนั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงให้รายละเอียด
ค่ะ
ต้องเลื่อนการสอบสวนออกไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการยืนยัน นะครับว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ไม่ขอ ที่จะ ไม่ใช่ไม่ขอครับว่า ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมนะครับไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมทุกฝ่ายรวมทั้งตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นท่าทียืนยันอันเป็นหลักการของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาโดยตลอดว่า ต้องการที่จะให้หลักของกฎหมายเนี่ย ดำเนินการต่อไป ต้องการให้กฎหมายเป็นบรรทัดฐานเป็นหลักที่ จะถือสำหรับ พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับ ความหมายและก็สิ่งที่พูดเนี่ยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องสังเกตนะอาจจะบอกว่า ไม่ใช่อาจจะแม้คุณอภิสิทธิ์พูดว่าไม่รับเนี่ยแต่เวลาพูดผลักดันพรบนิรโทษกรรมนะครับ ก็ ต้องผลักดันออกมาทั้งหมด นะครับที่การผลักดันออกมาทั้งหมดเนี่ย มันเรียกว่าต้องการที่ทำให้คลุมทุกจุดให้ได้คุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ผู้ผลักดันก็อยากจะผลักดันให้ครบ ทุกส่วน ก็ ไม่มีเหตุผลอะไรมากหรอกครับ นอกจากจะให้เห็นว่าไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการทำให้กับ ทุกภาคส่วนเพราะต้องการให้เกิดสถานการณ์การปรองดองต้องการให้เกิดสถานการณ์ที่เกิดความเข้าใจกัน ระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทย นี่เป็นเหตุผลที่น่าจะแน่นอนที่สุดนะครับที่ฝ่ายผลักดันคือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะต้องดันออกมาในแนวนี้
ค่ะ
มาดูเหตุการณ์ที่แท้จริงเนี่ยนะครับสำหรับคุณอภิสิทธิ์ทำไมถึงมั่นใจก็ต้องกลับไปดูครับว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปี 52 และปี 53 นั้นเนี่ย ผมก็ย้ำในสิ่งที่เราได้พูดกันมาเสมอว่า มันเกิดปรากฏการณ์ที่เราเห็นได้ชัดๆนะครับ ก็คือปรากฏการณ์ของความพยายามที่จะก่อเหตุ ซึ่งเป็นเรื่องที่แกนนำนปช.และคนเสื้อแดงละเลยที่จะพูดถึง นั่นก็คือเรื่องคนชุดดำเรื่องระเบิดต่างๆนะครับ คำถามเหล่านี้ให้ไปสังเกตสังการดูได้เลยครับ ว่าเมื่อตั้งคำถามไป ว่าอ้าวแล้วคนชุดดำที่ออกมายิง M79 มายิงใส่ทหารล่ะ นะครับไประเบิด เสาไฟฟ้าแรงสูงที่วังน้อยล่ะ
อืม
มันเป็นยังไง เราก็ไม่เคยได้คำตอบ นะครับจากแกนนำนปช.และหรือคนชุดแดง
ค่ะ
มาถึงเวลานี้นะครับคนที่ต้องตอบ มาก นะครับ กับประเด็นเหล่านี้ก็คือ รัฐบาล
อืม
นะครับ แน่นอนที่สุดครับ รัฐบาลจะต้องเป็นผู้ตอบว่า เอ๊ะ การระเบิด นะครับ M79 RPG ที่ยิงก็ตอนนี้รัฐบาลเป็นผู้รักษากฎหมายเป็นผู้รักษาความถูกต้องของกฎหมาย จะไม่ตอบไม่พูดเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่ได้เหมือนกันในแง่ของความรับผิดชอบนะครับ ภาระต่างๆเนี่ย เมื่อเกิดเหตุความไม่เรียบร้อยขึ้นในบ้านเมืองผู้ที่มีหน้าที่รักษากฎหมายแหละครับเป็นผู้ที่ต้องคลี่คลายหาคำตอบเพราะนั้นนอกเหนือจากคดีของคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะแล้วเนี่ยนะครับ คดีอันเกี่ยวเนื่องกับการก่อการร้ายคดีอันเกี่ยวเนื่องกับการระเบิดต่างๆก็เป็นเรื่องที่ควรจะเร่งรัดและก็ติดตามด้วยนะครับ มีเรื่อง อีกเรื่องที่ต่อเนื่องนะครับผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีที่ควรจะนำมาพูดคุยกันนั่นก็คือเรื่องที่คุณสุนัยจุลพงศธรนะครับ จะเอาคดี91ศพไปขึ้นศาลโลกนะครับ ถ้าทางขึงขัง แต่การกระทำดังกล่าวเนี่ยครับหากจะต้องทำเนี่ยจะต้องมีการประสาน กับ กระทรวงการต่างประเทศ เมื่อปรากฏข่าวแล้วผมคิดว่าข่าวที่อ่านมาไม่อาจจะผิด นั่นก็คือว่าคุณสุรพงษ์โตวิจิตรชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ในทางส่วนตัวไม่เห็นด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคิดถึงเรื่องประเทศชาติมากกว่าเรื่องการต่อสู้ในทางการเมืองเพราะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของ ต้องใช้ระบบกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศไม่ใช่เรื่องคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวและถ้าเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ต่อไปเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเกิดความสับสนอลหม่านก็ต้องจับตาดูแหละครับว่าสิ่งที่คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลแสดงออกมานั้นส่งผลอย่างไรต่อไปกับสถานการณ์การเมืองและบรรยากาศภายในพรรคเพื่อไทยเองครับผม
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุริยันครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเรื่องที่จะต้องนำเสนอคุณผู้ชมกลัวว่ามันจะตกประเด็นไปนะครับทั้งเรื่องของน้ำท่วมตอนนี้ก็สรุปภาพรวมก็อย่างที่คุณสุทธิยานบอกนะครับรอบนอกโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกยังหนักหนาสาหัสอยู่นะครับรวมไปถึงนนทบุรีกับปทุมธานีทางฝั่งทิศตะวันตกของเจ้าพระยาด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่น้ำจะลดนะครับจนไปถึงวันที่มันแห้งซึ่งอาจจะกินระยะเวลาไปจนถึงวันที่31ธันวาคมซึ่งนี่เป็นการเปิดเผยของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมเมื่อวานนี้ซึ่งดูจะขัดแย้งกับสิ่งที่สปภ.บอกสปภ.
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
บอกเนี่ยถ้าจำตัวเลขก็คือวันที่15ถูกต้องไหมฮะแต่ผู้ว่ากทมบอกว่าจะให้มันได้ก่อนสิ้นปีเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยนะฮะตอนนี้หนักหนาสาหัสกับกรณีของผู้ชายที่ชื่อพันตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัตน์เนี่ยนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าไปมีเรื่องกันที่ประตูระบายน้ำลำหม้อแตกอีกนะครับปรากฏว่าจู่ๆก็ไปเปิดประตูระบายน้ำขึ้นมาเป็น2เมตรจากเดิมที่มันเปิดอยู่แค่50เซนเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่
พี่แกก็ตัดสินใจโดยพละการอีกครั้งหนึ่งแล้วและเมื่อวานนี้เช้านี้คุณผู้ชมไปเปิดดูในเว็บไซต์ไปเปิดดูในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆเถอะครับมีการกระดกไวน์ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจในระหว่างที่ไปควบคุมดูแลประตูระบายน้ำที่พระยาสุเรนด้วยนะครับโอ้โหเรียกว่ากลางสุดๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ สุด
เนี่ยคุณจิตดีผมทำท่าให้ดูคุณผู้ชมเนี่ยผมไม่มีภาพเนี่ยเขากระดกไวน์อย่างเงี้ยปากนี่ก็อมตรงนี้อยู่เนี่ยนะฮะตำรวจก็มองดูตาปริบๆประหนึ่งว่าอยากกินหรือว่ากลัวหรือว่าอะไรเนี่ยนะฮะ
ๆ แต่เห็นแล้วใช่ไหมคะคุณยคน อ่า อืม อ่า
กระดกไวน์ระหว่างการทำหน้าที่กลาง
อยู่ในอาการเมานะคะ
ไม่รู้เหมือนกันแหละครับกินไปมันก็ต้องมีบ้างแหละของแบบนี้เพราะมันเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณโก้นะฮะคุณโก้เนี่ยก็เป็นผู้ต้องหานะครับปล้นบ้านอดีตปลัดสุพจน์เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็
ค่ะ อืม
หลบหนีนะครับคาดว่าน่าจะยังคงอยู่ที่ลาวเมื่อวานนี้จากการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเนี่ยพบว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่แถวแถวสวรรณเขตนะครับอยู่ประเทศลาวฝั่งตรงกันข้ามของจังหวัดมุกดาหารแต่คุณโก้เนี่ยนะฮะตามรายงานบอกว่ามีการจ้างการ์ดมาดูแลเพียบพร้อม
ค่ะ อืม มีคนคุ้มกัน
มี2คนที่ให้การสนับสนุนและดูแลคนแรกชื่อว่าเสียพาดเนี่ยเป็นพี่ชายอีกคนนึงเนี่ยเป็นเสียโม่งอันนี้ก็เป็นผู้มีอิทธิพลที่ค้าไม้อยู่ที่ประเทศลาวก็มีการจ้างการ์ดดูแลเป็นอย่างดีเพราะว่าเกรงว่าจะถูกฆ่าตัดตอนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
ส่วนกรณีของคุณสุพจน์ทรัพย์ล้อมเมื่อวานนี้จากการตรวจสอบของปปช.ก็มีรายงานข่าวออกมาเหมือนกันว่าไปตรวจสอบพบบัญชีที่มีเงินเข้าออกเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยหลายสิบล้านบาท
ค่ะ
และที่น่าสนใจมีอยู่ครั้งหนึ่งเคลื่อนไหว28ล้านบาทก็น่าสนใจว่าเอ๊ะระดับข้าราชการประจำแบบนี้ทำไมบัญชีส่วนตัวถึงมีเงินเคลื่อนไหวกันมากขนาดนี้เงินเดือนในแต่ละปีก็ไม่น่าจะเกิน2ล้านบาทนี่จู่ๆเคลื่อนไหวกันที่28ล้านบาทไปเอาเงินมาจากไหนนี่เป็นกรณีของคุณสุพจน์นะครับและที่ต้องย้ำกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคนเสื้อแดงนะครับเมื่อวานนี้ศาลก็ได้มีการตัดสินนะครับจำคุกคนเสื้อแดงไปทั้งหมดเนี่ย7คน6 คนแรกเนี่ยในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโดน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตัดสินจำคุก1ปีแต่รับสารภาพนะครับเหลือ6เดือนนะครับและทีนี้เนี่ยนับตั้งแต่มีการพิจารณาคดีเขาก็ชดใช้อยู่ในคุกเนี่ยครบ6เดือนแล้วก็มีการปล่อยออกมาส่วนอีกคนหนึ่งโดนพรกฉุกเฉินปี48แล้วก็โดนในส่วนของ
ใช่ ค่ะ
ข้อหาลักทรัพย์ด้วยก็จึงถูกตัดสินมากหน่อยนะครับ3 ปี
ค่ะ อืม
6 เดือนก็ชดใช้กรรมกันไปนอกจากนี้ผู้ต้องหาเหล่านี้ก็รับสารภาพว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเหล่านี้จริงแสดงให้เห็นว่าการชุมนุมไม่ใช่สันติอหิงสาและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกลุ่มสยามสามัคคีวันนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นงานดีๆที่เราอยากให้คุณผู้ชมไปร่วมกันนะครับแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้งานเสวนาเทิดน้ำพระทัยถวายพระพรนะครับที่ลานปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับวันนี้เวลา
ใช่ค่ะ อืม
16 นาฬิกาแต่สำนักข่าวทีนิวของเราจะเริ่มทำการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปไปจนถึงเวลา
ค่ะ
20 นาฬิกานะครับรอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับงานดีๆแบบนี้นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของสถานการณ์วันนี้ก็ต้องกระชั้นชิดหน่อยนะครับสำหรับประเด็นที่ตกค้างกันไปเราเน้นเฉพาะประเด็นที่เห็นว่ามันเป็นจุดต่างจากสำนักข่าวอื่นจริงๆเพื่อให้คุณผู้ชมจะได้นำไปใช้เป็นตัวเลือกในการเฝ้าติดตามรับชมข่าวสารในเชิงลึกแบบนี้เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งก็วันจันทร์เลยนะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ